สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าภาวนา Channel ค่ะ วันนี้ย่าย่าจะพาเพื่อนๆมารู้จักคุณประโยชน์บางส่วนของปูนแดงกันนะคะ ปูนแดงเกิดจากการเผาหินปูนหรือเปลือกหอยด้วยความร้อนสูง และนำมาผสมผงขมิ้นนะคะ ก็กลายเป็นปูนแดงที่เรานิยมใช้มาทำอาหารนะคะ นอกจากทำอาหารแล้วมีคุณประโยชน์อื่นด้านต้นไม้ด้วยนะคะ ในสมัยก่อนเรามักจะเห็นผู้เฒ่าผู้แก่นิยมเอาปูนแดงมาทาใบพลูและกินกับหมากใช่ไหมคะ
ตักน้ำปูนใสขึ้นมา
ปูนแดงถ้านำมาผสมน้ำก็จะได้น้ำปูนใสนะคะ จะช่วยป้องกันเชื้อราในต้นไม้ ปูนใส1ช้อน ผสมน้ำเปล่า 1 แก้ว
ใส่แก้วนะคะ
นำไปฉีดหรือพ่นต้นไม้ของเรานะคะ ในช่วงหน้าฝนป้องกันการเกิดเชื้อราในต้นไม้นะคะ หรือจะนำไปราดรด ที่พื้นดินที่โคนต้นไม้ก็ได้ค่ะ ใช้รดสัปดาห์ละ2ครั้ง เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเชื้อราในพืชได้แล้วนะคะ อีกทั้งยังช่วยรักษา โรครากเน่าโคนเน่าใบเหลืองนะคะ ซึ่งสูตรนี้สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ ที่บ้านของเพื่อนๆมีต้นไม้อะไรก็นำสูตรนี้ไปใช้ได้นะคะ ตักเฉพาะน้ำปูนใสนะคะ แล้วไปผสมน้ำเปล่า1แก้ว อย่าตักที่เป็นสีแดงไปนะคะ เพราะปูนแดงมีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ ใช้ประมาณนี้นะคะ จะไม่เป็นอันตรายกับต้นไม้ค่ะ เราจะได้ต้นไม้ที่ไม่มีโรคเชื้อรานะคะ นอกจากเรานำน้ำปูนใสแล้วนะคะ เราสามารถใช้ปูนแดงไปทาที่ต้นไม้ได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดแต่งกิ่งไม้นะคะ แล้วมีแผลเกิดขึ้นที่ต้นไม้ เราก็สามารถเอาปูนแดงนี้นะคะ เอาที่เป็นสีแดงเข้มข้นนะคะ ไปทาบริเวณที่มีแผล ที่ต้นไม้ เนี่ยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นนี้ตัดแต่งกิ่งพลาดไปนะคะ มีดไปบาดต้นไม้ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้โคนต้นไม้ด้วย อย่างนี้ต้องรีบหาปูนแดงมาทาทันทีเลยค่ะ
โอ้นี่ไงปูนแดง
ปล่อยไว้เชื้อราจะเล่นงาน แล้วก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ปูนแดง เลยค่ะ
เอาปูนแดงที่แช่น้ำจนนิ่มแล้วนะคะ
ตรง
เอาเฉพาะส่วนที่เป็นสีแดงนะคะ
แผลของต้นไม้
มาทาตรงที่แผลของต้นไม้ ทันทีค่ะ ทาตรงเนื้อไม้และก็รอบๆเปลือกไม้ด้วยนะคะ
ทาเลยนะคะ
ป้องกันเชื้อราเข้าจู่โจมนะคะ เอาปูนแดงทาตรงแผลเลยค่ะ
ตรงเปลือก และปลายกิ่งที่ตัดด้วยนะ
และตรงแขนงอื่นกิ่งอื่นๆด้วยนะคะที่เราตัด
คะ กิ่งเข้าไป ตามปลายกิ่ง
บางต้นถ้าเราไม่ทาบางต้นก็อาจจะไม่เป็นเชื้อรานะคะ แต่บางต้นก็เป็นเชื้อรา เพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ก็ทาให้ทุกๆกิ่งนะคะ ที่เราตัดแต่งกิ่งไม้นะคะ โดยเฉพาะหน้าฝนนะคะ เชื้อราเกิดจากหลายปัจจัยนะคะ เช่นน้ำ ลม แมลง สัตว์ จากเครื่องมือการเกษตรของเรา หรือจากมนุษย์ตัวเรานั่นเองเชื้อรามักจะระบาดมากในที่ที่มีความชื้นสูงนะคะ
เชื้อค่ะ
โดยเฉพาะต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณที่มีน้ำท่วมขังตลอดเวลา หรือจากสาเหตุอื่นๆได้อีกเยอะแยะค่ะ
ทุกกิ่งนะคะเรา
หากพืชเป็นเชื้อราแล้วก็จะมีการระบาดอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะสปอร์ของเชื้อราสามารถกระจายไปกับลมและน้ำฝน หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะ ซึ่งเป็นตัวนำเชื้อโรคไปสู่พืชต้นต่างๆได้นะคะ ย่าย่าคิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ในการดูแลต้นพืชของเพื่อนๆกันนะคะ
นี้ดูมีประโยชน์
หากดูแล้ว
ก็กดไลค์
ชอบใจกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
คนที่ดู
ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย